สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวแท็กก็มีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับทีมแมนยูเฮาเนาะครับเนาะมาฝากพี่น้องคือเก่าครับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปฟังข่าวกันเลยครับเด็กผีเซ็งเกเซอร์พร้อมถือสิทธิ์เป็นเจ้าของทีมแมนยูต่อไปอีกยาวครับพี่น้องสรุปล่ะเพิ่นบ่ขายเลยครับเพราะราคามันบ่ได้เนาะมีรายงานว่าตระกูลเกเซอร์ยังคงต้องการที่จะเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปและมีแผนที่จะลงทุนเพิ่มเติมในอนาคตต่อไปตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับเปิดเผยว่าณตอนนี้ณเวลานี้ดูเหมือนว่านายทุนจากสหรัฐอเมริกาจะบ่มีความต้องการอำลาสโมสรแต่อย่างใดในขณะที่พวกเขาต้องการดึงเงินลงทุนจากภายนอกเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสโมสรอีกทางหนึ่งด้วยแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะมีกลุ่มทุนต่างๆเข้ามายื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรตามที่ตระกูลเกเซอร์ได้ออกมาประกาศไปเมื่อช่วงต้นปีแต่จากข่าวล่าสุดพวกเขาก็ยังบ่สามารถหาข้อยุติเรื่องนี้ได้เหตุให้มีแนวโน้มว่าทั้งโจเอลและอัฟฟาร์มเกเซอร์อาจจะเปลี่ยนใจบ่ต้องการขายสโมสรแล้วและต้องการที่จะเป็นเจ้าของสโมสรต่อไปอีกในระยะยาวหากข่าวนี้เป็นจริงจะเป็นการสร้างความผิดหวังให้กับบรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาบ่ลงรอยกับเจ้าของทีมจากเมืองลุงแซมสักเท่าใดนักและแสดงออกถึงความต้องการอยากให้ขายทีมให้กลุ่มทุนอื่นเพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแนวทางการบริหารและต้องการเห็นสโมสรกลับมายิ่งใหญ่อีกเทื่อนี่แหละครับพี่น้องขายให้ผู้นั้นผู้นี้เล่ขายเขามาประมูลซื้อก็บ่ขายครับสรุปว่านาสิเป็นข่าวในทิศทางเดียวกันล่ะครับว่าสองพี่น้องเกเซอร์อาจจะบ่ขายทีมเฮาเนาะครับเนาะจังใดเฮาก็ต้องทำใจแต่ก็ข้อดีอย่างนึงครับอย่างน้อยเขาก็สิหาทุนมาเพิ่มได้ซื้อนักเตะเอ่ยจังซี่เนาะครับเนาะจังใดก็ไผสิเป็นเจ้าของสโมสรเฮาก็ฮักทีมเฮาคือเก่าก็ต้องสนับสนุนกันต่อไปหายไวๆเด้อปราการหลังแมนยูโพสต์ภาพขอบคุณกำลังใจหลังเขารับการผ่าตัดกระดูกเท้าแตกลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮาออกมาโพสต์ภาพอัปเดตหลังจากล่าสุดเขารับการผ่าตัดกระดูกฝ่าเท้าแตกเป็นที่เรียบร้อยดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเจ็บจากเกมยูโรปาลีกที่แมนยูเสมอกับเซบีย่า สองสอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยที่มากอสอากุนยาและกอซาโลมอนเทียสองกองหลังคู่แข่งค่อยหามออกจากสนาม หลังจากเขารับการประเมินอาการบาดเจ็บในวันต่อมา ก็ได้ข้อสรุปว่ามาร์ติเนซกระดูกฝ่าเท้าแตกเฮ็ดให้เขาพักรักษาโตตลอดฤดูกาลที่เหลือ มาร์ติเนซโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมขณะตัวเองนอนอยู่โรงพยาบาลว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับข้อความทั้งหมดที่ส่งมา ตอนนี้โฟกัสไปที่การฟื้นโต เหล่าเพื่อนร่วมทีมต่างๆ ยินดีกับข่าวการผ่าตัดของมาร์ติเนซโดยมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ตอนนี้ทีมของอีริกเทนฮากจะขาดคู่เซนเตอร์แบ็กตัวหลัก หลังจากราฟาเอล วารานก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมดังกล่าวคือกัน แต่คาดว่าน่าจะหายได้ก่อนมาร์ติเนซนี่นะครับนอกกับมีภาพของมาร์ติเนซโซโปในอินสตาแกรมของเขานะครับเนาะอาการบ่น่าเป็นห่วงเนาะจังใดปิดเทอมยาวก็บ่เป็นหยังครับฤดูกาลหน้าสู้กันใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจทีมเฮากันหลายๆครับ
ใจตรงกันเลยลิเวอร์พูลแมนยูร่วมคว้าสตาร์ไบรตัน ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดัง ออกโรงยันลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ด มีแผนเจรจาคว้าโตอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมไบรตัน ด้วยกันทั้งคู่รวมถึงเชลซี ทีมเงินถุงเงินถังแห่งพรีเมียร์ลีกอีกราย แม็กซ์อลิสเตอร์สร้างชื่อกับนกนางนวลได้อย่างน่าประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาจากทีมอาร์เจนติโนสจูเนียร์ในบ้านเกิดเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบแปด ประตู จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสอง นัด ด้วยผลงานที่โดดเด่นกับสังเวียนแข่ง เอเม็กซ์ สเตเดียม เฮ็ดให้หลายสโมสรต้องการสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา ชุดแชมป์โลกไปร่วมทีม และเป็นที่เชื่อว่าเขาต้องการย้ายสโมสรเช่นกันหลังจบซีซั่นนี้ กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา โรมาโน บ่าวแท็กให้ tier หนึ่งเลยครับ โรมาโน กลับมาเป็น tier หนึ่งแล้วครับ ตอนช่วงฤดูกาลก่อนหรือว่าช่วงตลาดก่อนอาจจะเป็น tier สองนะครับเนาะ โรมาโนขึ้นมาแล้ว เผยว่าลิเวอร์พูลและแมนยูจะเปิดฉากเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะในบอซาเข้าใจว่าแม็กซ์ อลิสเตอร์และทีมงานของเขาพิจารณาย้ายทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อลิสเตอร์จะทุ่มเทให้กับไบรตันอย่างเต็มที่จนถึงเดือนมิถุนายนลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดจะถกกับนักเตะในเร็วๆนี้โรมาโนทวิต ครับผมมื้อนี้ข่าวเฮาก็มีประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะสุดท้ายเช่นเคยคือเก่าครับผมไผมักช่องบ่าวแท็กปีศาจแดงให้กำลังใจบ่าวแท็กนำเด้อในการเข้ามาฟังคลิปกันหลายๆแล้วก็บอกหมู่บอกเพื่อนแล้วก็กดติดตามนำเด้อครับเด้อให้กำลังใจกันไปครับสิได้เฮ็ดคลิปมีข่าวสารดีๆสู่คนอีสานเฮานะครับเนาะได้ฟังกันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปแล้วครับสวัสดีครับกุ๊กกุ๊ก